สวัสดีครับผม Chawalit กระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถบ้านคุณชวลิต นะครับ เรา ได้ย้ายโชว์รูมมาเปิดที่ใหม่แล้วนะครับนะครับอยู่ที่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาบนพื้นที่กว่าห้าไร่นะครับครับมีรถให้คุณเลือกกว่า สองร้อย คันนะครับที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิมกว้างกว่าเดิมทันสมัยกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจเรียกมาชมที่โชว์รูมเราได้เลยนะครับนะครับเพื่อนๆอยู่ถนนบรมราชชนนีนะครับเพื่อนๆครับเอาละครับวันนี้เป็นรถ crossover อีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็ เป็นรถที่ราคาตกมากมายแล้วนะครับหน้าตายังดูดีมีเสน่ห์อยู่นะทันสมัยอยู่นะครับกับเจ้า NISSAN JUKE ปี สองพันสิบหก ตัวท็อปเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย วี นะครับเพื่อนครับนะคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างได้สีแดงนะครับเพื่อนครับไม่เคยติดแก๊ส นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลแท้ๆเลยนะครับ คันนี้นะฮะซื้อเงินสดเราจำหน่ายท่านเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ยอดผ่อนเดือนหนึ่งไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบตัวเขาเป็นไงบ้างภายในภายนอกเป็นไงบ้างนะครับกับเจ้า NISSAN JUKE สุดหล่อคันนี้เลยนะครับดีไซน์สุดล้ำนะฮะหน้าตา เท่น่ารักคิคุอโนเนะนะครับสวยงามนะครับได้สีแดงสด นะครับเป็นรถที่ป้ายแดงสมัยก่อน เก้าแสน บาท เก้าแสน บาทวันนี้ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะฮะท่านไหนสนใจซื้อเงินสดราคานี้เลยนะฮะเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับชุดโอนครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจครบทุกอย่างนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างสวยผ่อนเดือนละแค่ไม่เกิน ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกับห้องเครื่องดูนะครับน็อตยึดฝาโปร่งไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับเพื่อนๆฮะรถสวยมากนะฮะซอกในสวย แก้มซ้ายไม่เคยถอดนะครับเพื่อนๆครับซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายสวยจัดสวยงามมากนะครับคานหน้าร่องรอยรูต่างๆสีเดิมแห้งๆขุ่นๆสวยๆนะครับนะครับ นะ ขวามือซุ้มหัวโช้คด้านขวาสวยมากเอ่อน็อตน็อตไม่เคยถอดแก้มเกิ้มสวยซอกเซิร์กสวยน็อตยึดสวยซอกในสวยนะครับเพื่อนๆครับ ครับนะครับ ใต้ฝากระโปรงนะฮะรอยซีลกาวต่างๆสวยเดิมหมดทุกอย่างหมดจดเลยนะฮะแล้วก็มาที่นะฮะแผ่นกันความร้อนสวยมากๆเลยเพื่อนๆห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆสวยๆนะครับนะครับเพื่อนครับเลขไมล์แท้ๆนะ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเรารับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับเพื่อนๆครับภายในสวยมากพวงมาลัย multifunction ตัวใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆครับ นะภายในได้ดำตัดแดงนะสุดคลาสสิกสุดเท่งาน interior ต่างๆนะ ล้ำสมัยมากๆนะฮะเพื่อนๆครับนะครับแล้วก็ได้ เบาะหนังนะฮะเย็บด้ายสีแดงสวยนะฮะภายในดูดีมีเสน่ห์นะครับแผงประตูนะดำตัดแดงสวยมากเพื่อนๆฮะนะครับผ่านไปที่นะฮะเพื่อนๆครับมือเปิดประตูอยู่ตรงนี้นะฮะซ่อนไว้ดูคลาสสิกดูหล่อมากๆเลยนะครับน้ำมันนี่น้ำมันใช้เป็นน้ำมันนะฮะ อี ยี่สิบ ได้เพื่อนๆครับนะฮะนะครับเบนซินล้วนๆนะครับ ผ่านไปที่ด้านหลังนะครับ สวยงามเหลือเกินนะฮะเบาะด้านหลังนั่งสบายใหญ่โตมโหฬารนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะไปได้สบายๆสี่คนถ้าตัวเล็กๆหน่อยก็ไปได้ห้าคนสบายสบาย เพื่อนๆครับสบายมากเพื่อนๆฮะ นะครับเพื่อนๆครับ สวยนะฮะนะครับสวยมากนะฮะ ครับบั้นท้ายของเขานะฮะนะครับเป็นไฟนะสวยงามมากนะครับเพื่อนๆครับนะด้านบนเป็นสปอยเลอร์มีไฟเบรกให้นะฮะมีไล่ฝ้าให้นะมีที่ปัดน้ำฝนให้ครบเลยเพื่อนๆฮะนะครับสวยนะฮะ ดีไซน์โคตรล้ำเลยนะฮะน็อตยึดฝาโปร่งฝั่งซ้ายสวยงามเหลือเกินฝั่งขวา นะฮะ สวยสันหลังขวาบนสวยนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยขยับ นะครับ สันหลังซ้ายบนนะฮะสวยถอดไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลย นะครับ นะครับไม่เคยติดแก๊สห้องโดยสารนะฮะสไตล์รอบๆกว้างพอสมควรนะนั่งสบายนะครับ ที่ด้านหลังมีที่เก็บของอย่างดีเลยนะครับมีที่วางเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนเลยเพื่อนๆนะครับไม่เคยติดแก๊สนะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง คุ้มมากน่าใช้จริงๆน่ารักคิคุเหมาะสำหรับนะน้องๆนักศึกษาที่เพิ่งจบหรือคนที่ทำงานใหม่ๆหรือแม่บ้านนะครับที่ชื่นชอบรถเล็กๆน่ารักๆมีดีไซน์สไตล์นะครับคิคุอาโนเนะนะครับสวยๆเลยป้ายแดง เก้าแสนเกือบล้านหนึ่งวันนี้ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทได้ขับคันนี้แล้วคุ้มจริงๆเพื่อนๆครับนะฮะฝากไว้อีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับเพื่อนๆครับกับ รถ ดีๆสักลำหนึ่งในราคา สองแสน กว่าบาทคันนี้เป็นช้อยที่ดีที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับผมได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงเพื่อนๆครับให้เพื่อนปลอดภัยแบบมั่นใจ สามร้อยหกสิบ องศาเลยเพื่อนๆครับนะฮะนะฮะนะครับฝากไว้เลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเดือนไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับขอบคุณครับ